โอ้โหผมมาคนแรกเลยว่ะมันบ่งบอกถึงความพร้อมในการเล่น
มันบ่งบอกถึงเน็ตของพวกเรา
เฮ้ย จะได้ไปคนแรกเลยเจอะ
เอ้ยอันนี้คืออะไรแผนผังบ้านเหรอ
ใช่
เฮ้ยเรามีพิมพ์
ใช่อันนี้
แล้ว
เขียวเรามีพิมพ์เขียวด้วย
ผังบ้าน รอบนี้บ้านโหด เพราะว่ามี สอง ชั้น แล้วก็เป็นระดับ Professional มีชั้นใต้ดินอีกชั้นหนึ่งด้วย
ระดับมืออาชีพเลยว่าอย่างนั้นเถอะนะ
เออ แน่นอนนะคะ พอดีแบบว่าผมเวล เวลค่อนข้างเยอะอะครับ
อายา
โห เวลสี่สิบอะครับ
ผมผมเวลหนึ่งร้อยแล้วอ่ะผมไม่อยากพูดเยอะ
โหดจริง
โหเจคือศูนย์มันแบบไอ้นี่ไว้ใช่ไหมมันแบงค์ไว้
โอ้โฮขนาดนั้นเลยเปล่า
<laughs> ใช่
โอเค
จอร์ดจอร์ดสมิธเหรอตัวนะ
อยาก
โอ้ย
ใช่ครับจอร์จสมิธ
เก็บอะไรเก็บเลยครับ
จอร์ดสมิธ
โอปอถือ อี เอ็ม เอฟ ใช่เปล่า
ใช่พี่
งั้นเดี๋ยวพี่ถือเทอร์โมมิเตอร์
มา
มาให้ผมถืออะไรบอกมามี
ไฟฉายก่อนเลยเจ
จัดไป
ไฟฉายก่อน
มีปืนบาซูก้าให้ผมไหม
โอ้ย
โหจะยิงกันเองอะดิ
หือ
ยิงถล่มบ้านมันทิ้งเลยมา
บ้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นบ้านไม้นะคะ
<chuckles>
สิ่งที่เราจะต้องหาอย่างแรกก็คือ type ของผีเหมือนเช่นเคยว่าผีเนี่ย
เป็นตัวอะไร
มันตายแล้วไปอยู่ในประเภทอะไร อันที่สอง
อ่า
ครับผม
คือเราต้องใช้เครื่อง อี เอ็ม เอฟ หรือว่าไอ้รีโมตแอร์เนี่ยจับสัญญาณผีให้ได้
อ่า
อันที่สามไม้กางเขนต้องใช้ไล่ผี และอันที่สี่เทอร์โมมิเตอร์ต้องวัดให้ได้ต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียสนั่นเอง
ไอ้ชา
อืม
จับปะเจ
อะไร
เจถือ thermo จ้ะ
ไม้กางเขนว่ะพี่
เจถือ thermo ไป
โทโมมิเตอร์ไหนไหนโทโมมิเตอร์
เทอร์โมแจงถือแล้ว
นี่ไงเครื่องวัดไข้
เทอร์โมแจงถือ เทอร์โมแจงถือ เจถือนี่ดีกว่าคุยกับผี
อันไหน
อ้าวคุณคุยอีกแล้ว
อ๋อมาดิครับผม
เออ
ผมเก่งเรื่องการสื่อสาร
จัดไปครับ
<laughs> โอ
มาแล้
้
ปะ ปะ ปะ
ว
โหบ้านน่ากลัวมาก
จะบอกว่าครั้งนี้เราจะไม่มีเวลาห้านาทีในการสำรวจอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าผีจะออกเลยนะจ๊ะ
ว่าไง อ๋อคือมันพร้อมที่จะออกมาตอนไหนก็ได้ใช่ไหม
เอ้ย
ใช่ครับ
ใช่
ว้า
เราต้องวัดอุณหภูมิก่อน
ว
อุ๊ย เสียงอะไรวะ
โอเค
เสียงไม้ก็แก๊กก็แก๊ก
ลองหากระดูกด้วยนะ หากระดูกด้วยนะว่ากระดูกมีเปล่า
ได้เลย
ได้
หนูขอ
เดี๋ยวพี่
เลย
วาง
ขึ้นไปด้านบนนะ
ครับผม
ตรงนี้ครับ
พี่อย่าทิ้งกันดิ
พี่ขอขึ้นไปด้านบนเพื่อ
มาด้วยกันพี่แป้งมาด้วยกันมาด้วยกัน
ผมมา
โรยเกลือ
กระจุบแจง
ไปครับ ไปครับ หนูมาด้วย
เรามาหาห้องก่อน โหพี่แป้งไปคนเดียวระวังนะพี่
เกมนี้มันกดชิปวิ่งได้ปะเนี่ยทำไมรู้สึกไม่
ไม่ได้
ได้
ต่างเลย
กดชิปได้อะ
มันชิป
แต่มัน
มันชิปแบบเร็วได้แค่แบบนิดเดียว
ใช่นิดหนึ่งอะพี่
เหมือน เหมือนไม่ต่างเลยนะเอาจริงๆโอ้โหเฮ้ยมีเลื่อยด้วยนี่ไงผมถือไปด้วยได้ปะป้องกันตัว
<laughs> ไปเร็ว ๆๆ
โอ้โฮ
ไม่ได้พี่ ไม่ได้
ผีมันไม่กลัวเลื่อยนะสิ
อุ๊ย
ไปไปวัดอุณหภูมิห้องอื่นๆกัน
<chuckles>
คือไอ้ถ้ามันเป็น Professional อะ การที่เราจะหาตัวมันเจออะมันยากมากเลยเว้ย เพราะว่า
อ๋อ
มันอาจจะแบบว่ายังไม่ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องค่อนข้างเดินสำรวจค่อนข้างเยอะ
นี่นี่นี่มันมีสามห้องใครเลือกห้องไหนเอาเลยตามสะดวก
โอเค ผมห้องนี้เลยแล้วกัน
อยากนอนห้องไหนก็ตามนั้นเลย
โอ้โหเปิดไฟเดี๋ยวครับรออะไรอย่างนี้โอ้ยมีตุ๊กตาหมีด้วย
เฮ้ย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 
อะไร
อะไร
อะไรพี่
อะไร
ไฟไฟดับแล้วแจงโดนขัง
อะไร
ตกใจ
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
ตกกะจายหมดเลย พี่กดผิดหรือ
เฮ้ยกลัวไปเอง
ใช่
เปล่า?
หรือเปล่าคิดไปเอง
คิดไปเองลมมันพัดลมมันพัด
ไปเอง โอ้โฮลมพัด
อุ๊ย
ลมมันแรง
อะไรวะ
ลมพัดตึง
ลมพัดตึ้ง
ตกใจ
หากระดาน Ouija ด้วยนะคะ
ผู้กระดึงเมืองเลย ให้ผมเจอนี้ด้วยอ่ะ
อาจจะอยู่ข้างบนก็ได้
เจอตุ๊กตา
อะไรอ่ะ
นะ
เจอตุ๊กตา
เฮ้ยตอนนี้เจอยู่คนเดียวอ่ะ
เออเก็บมาดิ
ให้ผม
พี่คือ
เฮ้ย
ผม
ผู้กล้าหาญ
ผมโหดอยู่แล้ว
จัดไป
เฮ้ยห้องนี้พี่ห้องนี้โหยแป๊บนึงตั้งกล้องก่อนห้องนี้ห้องนี้เลยชัวร์ชัวร์
ทำไมอ่ะทำไมทำไมถึงคิดอย่างนั้น
มันเกิดอะไรขึ้น
อุณหภูมิ ลดลงเหลือแค่สององศายังไงก็ห้องนี้
ก็คืออากาศนะนี่ไงพี่หนูเจอกระดานคุยเปล่า
เฮ้ยคุย
ไหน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 
เฮ้ยมันอยู่ห้องนี้
คุยคุย
อ้าวนี่เลย
เอาวางเลยวางเลย
แป๊บนึงขอวัดขอวัดห้องนี้ก่อนขอวัดห้องนี้ก่อน
ไป
ผมเองผมเอง
อย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งคุยเดี๋ยวเดี๋ยวให้
เฮ้ยห้องนี้ติดลบห้องนี้ติดลบครับห้องนี้ติดลบ
เอา
ห้องไหนห้องไหนห้องไหนหูชัดเลย
สองห้องนี้แหละมันอยู่สองห้องนี้มันอยู่สองห้องนี้
สองห้องนี้ใช่ไหมอาเจมา
ใช่ครับ
โอเค ว่าอะไรนะ
เฮ้ย
Where are you อุ้ยอุ้ยควันเริ่มออกจากปากแล้ว
มาเลยเหรอพี่ พี่มันมาแล้วเฮ้ย
เอาเลย
Where are you
ยัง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 เจยัง
เอายัง
ขอเปิดเครื่องก่อนเอาโอเคคุยเลย
Where are you
เฮ้ยมันไม่ตอบอ่ะขออีกรอบ
กระดานมันเรืองแสงมันอะ
พี่เสียงอะไรวะ
เรื่องเรื่องอยู่เรื่องอยู่เรื่องอยู่
Where are you เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเสียงเหยียบไม้
เจเจกดบีคุยปะเนี่ย
ใช่กดกด B คุย
เจไม่ต้อง ใช้เครื่องแล้วนะคุยอย่างเดียว
Where are you
เออเอาเอาเครื่องนั้นลงก่อนเอาเครื่องนั้นลง
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยเสียง
เฮ้ยชัดมาก
เสียงไม้คือไก่แล้ว
พี่แก
Where are you
มันไม่ตอบเราอ่ะ
มันไม่ตอบมันไม่ตอบ
Show us <laughs>
Where are you
เฮ้ยไปครับ
เฮ้ยหาห้องอยู่เลยหาห้องอยู่เลย
อย่าเพิ่งไปดิพี่อย่าเพิ่งไปดิ
ไม่รู้ห้องไหนเอาห้องนี้แล้วกันห้องนี้ปิดประตูครับปิดประตู
อุ้ย ปิดประตูใส่กรเข้ามุ้งนอน
มันจะมาแล้วเหรอ
ไปครับมุมห้องครับกลัว
ไม้เขนไม่ได้เอามา
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมัน
เดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูป
มันไม่อยากคุยกับเราอะ
พี่แต่ห้องเนี้ยลบลบเจ็ด
ว้ายสองสองทุกคนสอง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ทุกคน
เฮ้ย มัน
ที่
อีเมสสอง
รุนแรง
เรามารวมกันอยู่ตรงนี้
พี่
มันรุนแรงมาก
มีอะไรจะไว้อาลัย
โอ้โห
ลบสิบห้องนี้ลบสิบพี่
ไหม
หนูว่า
โอ้โห
ห้องนี้แหละห้องนี้เลยแล้วเรามาหลบในห้องที่มันเกิดเนี่ยนะ
ห้องนี้คือ เกิดของมันหรือเปล่า
โอ้โห อย่างนี้มันก็อันตรายอะดิ
พี่แต่เราออกไม่ได้แล้วนะเราออกไม่ได้แล้วนะ
พี่มันมันไปแล้ว
ทำไงอะ วิ่ง
ไอพี่ว่าเราเราออกเราออกก่อนที่มันจะ
เฮ้ยเอ้ย
อะไรอะไรใครเปิดใครเปิด
อะไรอะไรอะไร
หนูเปิดเอง
อุ้ยตกใจโอปอ
<laughs>
<laughs>
ตกใจ
โอ้ my god
ไฟดับพี่มันก็พี่
เฮ้ยเฮ้ยมันมามัน
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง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 
มามันมามัน เฮ้ยเฮ้ยเห็นเปล่าเห็นเปล่า
มันเดินทะลุประตูไปแล้วเมื่อกี้
ตัวอะไรพี่ตัวอะไร
มันเป็นหัว
ตัว
เข้าห้อง
โล้นๆ
เขียวตัวเขียว
เข้าห้อง เข้าห้องเข้าห้องเข้า
เข้าก่อนเข้าก่อนเข้า
เออ
ห้องเร็ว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 
หาห้องอยู่หาห้องอยู่
มันถือเคียวมันหัวโล้นๆ ตัวผอมๆ
มุมห้องมุมห้อง
อุ้ย
ปิดไฟด้วยนะปิดไฟด้วยนะ
เมื่อกี้สามเมื่อกี้สาม
ปิดไฟ ปิดไฟแล้วปิดไฟแล้ว
กดทีกดทีด้วย
โอ้ยไอตัวนี้มันเฮี้ยนมันเดินไล่เลย
กดกดทีอะไร มันช่วยอะไร จุ๊บแจง
เวลาถืออุปกรณ์กดทีมันจะเปิดไฟ
กดทีมันเปิดไฟ
ไฟฉายอะพี่
เฮ้ยมันเดินมาอยู่หน้าห้องมันอยู่หน้าห้อง
จริงเหรอ
จริงเจฟังเสียงดิ
จริง
เออว่ะโอ้โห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 ดูเดือดเลือดพล่าน
โอ้ตูด
โอ้กระพริบไม่หยุดเลยอะ
ตูดไป
<laughs>
ใครไปโดนฆ่าก่อนดิมันจะได้หายเฮี้ยน
ไปดิเจ
ใช่เหรอ
ไปดิเจ
งั้นผมเปิดประตูให้มันเข้ามานะ
ใช่เหรอ
ไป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 แล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยอย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่า
ออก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 
ไปไปไปออกก่อนออกก่อน
ออกแล้วเหรอ โอเคโอเค
ออกออกเลยออกเลยเดี๋ยวค่อยมาตั้งกล้องใหม่
มันเกิดห้องนอนนี่แหละพี่ว่ามันน่าจะเกิดห้องนอน
ใช่เหรอ ขอวัดแป๊บนึง เออ สองห้องเนี้ยแหละพี่สักห้องนึงอะ
เออเออ
พี่ พี่ก็เปิด
โอ
ไปแล้วเด้อไป้แล้วเด้อเฮ้ย
ย เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าเพิ่งมานะ
ของตกด้วยของตกด้วยเมื่อกี้ได้ยินไหมดังผึกเลยใช่พี่
หรอ
ไปแล้ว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 
ออกก่อนออกก่อนโอ๊ย อย่าปิดอย่าปิดอย่า
เอ้า
ไป
ปิด
ตกใจ
ด้วยไป
เจออกมาเจออกมา
หมดเลย
ด้วยไปด้วย เออรอดละ
มันประตูมา
รอดละไปกลับบ้านกัน
เฮ้ย
ไปดิพี่
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
โอ้ดูสัญญาณดิ สัญญาณขึ้นสูงมาก
โอ้
ไม่สูงได้ไงเห็นตัวเป็นๆน่ะ
โอ้โห สติ สติพี่แป้งไม่เหลือแล้ว
โอ้ my god
โอ้ของ
สติ
ขอ
จริง
เข้าไปหมดแล้วอะครับผมโอ้โห
อนุญาต
กินยาเลยพี่
ขออนุญาตรับประทานครับรับประทาน
แบบนี้
กินยาเลยคนละขวด
ยา
คนละขวด
โอเคคนละขวดสองขวดไป
ห้องนี้ไม่ได้ปิดไฟเหรอ
อันนี้ เอ้า ห้องนี้ป้าที่เรา
ตรวจจับเห็น
ที่เราเจอประเด็น
สัญญาณผีอะไรปะ
เออ freezing temperature ค่ะ
เออใช่ห้องนี้ไม่ได้ปิดไฟ
freezing temperature ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค
เดี๋ยวแจงถือกล้องไปอีกตัวหนึ่งเอาไปตั้งแล้วไปปิดไฟที่ห้องด้วย
อย่างนี้ต้องเข้าไปปิดไฟใช่ไหม
ห้องเข้า
ใช่
อ่ะปะ
เราวางหนังสือเรียงห้องนั้นอะ
ยังยังยังเพิ่งเอามา แต่วางหนังสือก่อน
ยังพี่
โอเค
เนื้อไม้ก็เสียไปด้วยปะ
ถ้ามันมีอะไรแดงๆด้วยตรงนั้นอ๋อกล้องเหรอครับผม
งั้น เจเจ เจเอาไอ้นี่ไปดีกว่ารอยนิ้วมือ
ได้
เจหารอยนิ้วมือดีกว่า
ไฟฉายม่วง
มา
ปะ
ไปเดี๋ยวพี่ถือกล้องให้
ไฟฉายรอยนิ้วมืออันอันยาวๆนี่ใช่ไหมฮะ
พี่ถ่ายรูปให้ ไม่อันสั้นอันสั้น
อันสั้นโอเค
ไปลุย
ปะปะปะ
ลุย
พร้อมมาได้แล้ว
ขูดแล้วถ้ามันมาตัวเป็นๆอีกอะ
นั่นน่ะดิเมื่อกี้มันมาแบบอุกอาจมากอะ
คือครั้งนี้พี่ก็เอาของมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
เริ่มเหมือนกันครับ เฮ้ยเฮ้ยครับปิดไฟ
เปล่าหนูเปล่า
เฮ้ย
โอ้
ใจเย็นเพื่อนห้องเย็นห้องเย็นเลย
เขียนนะเขียนตรงนี้
ห้องนี้ชัวร์ป้าบ
เขียนนะน้องเขียนนะเฮ้ย
อะไร
ไม่พี่สองสองตรง
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยมันมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
นี้สอง เข้าห้องไหมหรือยังไงพี่
เข้าเข้าดีกว่าเข้าดีกว่าเฮ้ย
ตกใจอ่ะ
ที่เดิม
โอ้โหหลบอยู่ตรงมุม
เฮ้ยเฮ้ย
ตั้งกล้องแล้วอีกอันนึง
ปิดประตูก่อน
โอเค
คือเมื่อกี้เจไม่ได้ยินเสียงเหรอ
ไม่ได้ยิน
มันร้องว้าวอย่างเงี้ย
หนูไม่ได้ยินเหมือนกัน หนูไม่ได้หนูไม่ได้ยิน
โอ้แสดงว่ามันเอาแล้ว มันเอาแจงกับพี่แป้งแล้ว
เฮ้ยก็ค่าสติพี่น้อยอ่ะ
เฮ้ย อ๋อถ้าเกิดค่าสติน้อยมันจะอันนี้เหรอพี่
แล้วพี่ไม่กินยา
เจคุยกับมันเลยดีกว่าพี่ว่า
เฮ้ย
มาดิ
มันมามันมามันมา
พี่มันมาแล้ว
อย่าเพิ่งคุย อย่าเพิ่งคุย
เฮ้ยเจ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 เข้ามารวมกลุ่มกับเพื่อนเจมานี่
มันไปทางนั้นไปทางนั้นไปทางนั้น
เปิดประตูเปิดประตูหนีหนีหนีพี่โดนฆ่าพี่โดนฆ่าพี่โดนฆ่
เจโดนเหรอพี่แป้งโดนออก
เฮ้ย พี่แป้งโดน
พี่แป้งหน่อยพี่แป้งหน่อย
ออกก่อนออกก่อนไปดูไปดู
พี่แป้งตาย
ไม่
ออกทางไหนเนี่ย โอ้ยมืดเกิน
มันเห็นช่วยไม่ได้เลยอุตส่าห์โยนแล้วนะ
ต้องทำ เฮ้ยมันโหดมาก
เจไปแล้วเจเจอยู่ไหน
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
อยู่ข้างหลังพี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมาคนแรกเลย
ออกไปไวเกิน
โอ้
ผีหน้าตาเป็นไงอะ
มันจะหัวมันล้นๆอ่ะตัวผอมๆเออ
ก็คือ น่าเกลียดน่ากลัว
ผีถือเคียวอ่ะ
เฮ้ยใครเปิดไฟอะ
ผมไม่ได้เปิดนะเมื่อกี้
ไม่มีนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมเข้าไปปิดให้
เฮ้ยทำทำจริง
เฮ้ย ถามจริง
ใช่เดี๋ยวผมเข้าไปปิดให้
เจเจถือกล้องไปด้วยเผื่อเจอผี
เดี๋ยวหนูขอดูกล้องแล้วกันนะอะพี่แจงไป
เจถือกล้องถ่ายรูปไปด้วย
ป้าป้าเดี๋ยวไปเป็นเพื่อนเจป้าป้าป้า
มา
พี่เชื่อว่าเจจะถ่ายรูปผีได้
ไปไป <chuckles>
เจ
กล้อง
จริงเหรอ
แป๊บนึงขอของก่อน
ถ่ายรูปไม่มีคนถือแล้วนะตอนเนี้ย
นี่ไงกล้องเออหนูขอกินยาก่อน
มา ผมถือมาละ
โอปอปาไปด้วยกันนี่แหละปะไปปิดไฟดู Ghost Orb
ว้าย
เฮ้ยมัน
เจเจอย่าถ่ายอย่าคลิกขวา
มันถ่ายได้ห้ารูปนะ
<laughs> เหลือสองเหลือสาม
เฮ้ยกับพี่เห็นไหม
โอเคผมพร้อม
มันกำลังเรียกเราอยู
เอางี้เดี๋ยวพี่เป็น่ผีคอยแบบสำรวจให้
โอเคพี่
จัดไปพี่
พี่แป้งปิดไฟหน่อยดิ
ฮะพี่ปิดไม่ได้ดิปิดได้เหรอ
<laughs>
ผีปิดไฟได้เหรอ
ถ้าเราเจอเราจะไปห้องซักผ้าโอเคอะ
เฮ้ย
แต่เมื่อกี้พี่โดนฆ่าเกือบในห้อง
ออก
อย่าง
ซักผ้านะ
ออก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 ไปดู Ghost Orb ก่อนไปดู Ghost Orb
เอ้า
ปิดไฟปิดไฟก่อนนะ
ออกเลยออกเลยไปดู Ghost Orb ก่อน
โอเค
มันอันตรายขอดู
โอเคโอเค
อย่านะถ่ายรูปนะ
Ghost Orb ไป
โพสต์ลงพันทิปนะ
เมื่อกี้เอ็มเอ็มจับได้แค่สามใช่ปะ
เอ้ยกลัวใช่พี่แค่สามไม่ห้า
อย่านะอย่านะโพสต์ลงพันทิปนะ
เฮ้ย
<laughs>
<laughs>
ถ่ายรูปนะประจานเลยโอเค
เฮ้ยอีเวนต์ผ่านแล้ววะพี่ quest อะ
โอ้โห ขับพริบไฟใหญ่เลยนะ
พี่กำลังเดินหามันอยู่มันอยู่ไหน
เอ้าเจยังแบบอันนี้ได้เหรอเป็นวิญญาณเร่ร่อนได้เหรอ
ใช่ใช่ถ้าเป็นถ้าเป็นผีแล้วเราจะสามารถสำรวจบ้านได้มันจะเห็นผีเลยผีด้วยกันเอง
อ๋อ
นี่เห็น Ghost Orb กันปะเห็นหิ่งห้อยปะ
ยังไม่เห็นเลยพี่
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
เนี่ย
ในห้องนี้เหรอยังไม่เห็นนะ
ใช่ไม่เห็นเลยบ่มีเลย
งั้นเจต้องเอาเครื่องคุยไปคุย
ได้
สองลายนิ้วมือแล้วก็ไปดูสมุดกันปะเข้า
อันนี้คือ
มา
สมุดยังไม่เขียนครับพี่ว่าสมุดอาจจะต้องเอาไปใส่ไว้ในห้องอีกห้องหนึ่งอะ
อะไร
โอเคโอเค
ห้องนี้ไม่เขียน
มา
อันนั้น glow stick โอปอไม่ต้องใช้
เดี๋ยวเอาวางไว้พี่เป็นไฟทางเดิน
เดี๋ยวพี่ดูลาดราวผีให้นะพี่เชื่อว่า
เราจะคุยกับอะไรมันบ้าง
มายังมายัง
ส่วนมากก็ talk to us แล้วก็ show us แล้วก็ give me a sign
โอเค อุ้ย
โอเ
เฮ้ย
เฮ้ยมันปิดไฟมันปิดไฟ
ค ปิดไฟปิดไฟไปไปไป
อุ๊ยประตูประตูเห็นไหม
เฮ้ยมันเดินมาแล้ว มันเดินมาแล้วทุกคนหนีหนีไป
ไหน
ที่ไหน
หน้าบ้านมันเดินออกมาจากห้องนี้ไปหน้าบ้านไปหน้าบ้าน
เข้าห้องนี้เข้าห้องนี้ หน้าบ้านเลยเหรอได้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 
เฮ้ยมันหายตัวไปแล้วอะ
รอน้องรอน้องด้วยรอดู
โอ้
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเราถ่ายรูปมันนะ
ด้วยรอ
หายตัวไปแล้วหายตัวไปแล้ว
<chuckles>
พอทุกคนออกไปจากหน้าบ้านมันหายตัวไปเลยอะ
เจคุยหน้าบ้านเนี่ยลองคุยกับมันใช้เครื่องคุยเออตรงนี้เลย
เฮ้ย ตรงนี้เลยเหรอ
โห
เอาเลยเหรอพี่ของจริง
เอาเลย
Talk to me
มันเกิดในห้องนี้ครับมันเกิดในห้องนี้
Talk to me
อ้าวหนูตก
เจเปิดเครื่องก่อนเปิดเครื่องก่อน
เปิดละเปิดละ Show us Give me a sign
ไหนเจลองปัดเครื่องนี้
ไม่มีอะไรเลยฮะ
เดี๋ยวเราคุยให้
ไอ้นี่มันมันนิ่งว่ะ
แต่เมื่อกี้มันเดินไล่เลยนะ
Hello
จุ๊บแจงเรียกมัน เดี๋ยวพี่ดูต้นทางให้
Give us a sign เข้ามาเข้ามา Give us a sign Talk to
มา
<chuckles>
me
พี่ไฟกะพริบ
น่าจะต้องไปคุยแถวแถวห้องอ่ะ หน้าห้องอ่ะจอจอ
อืม เราจะต้องเข้าไปในห้องนั้นเลยมั้ง
Oh my god ปะ
มา เจพร้อมถ่ายรูปมาละ อะไร
อะไรอะไร
อ้าว
ไปไหนอยู่ข้างหน้าหน้าประตูหน้าประตูเจ๊
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เข้าห้องเข้าห้องก่อนเข้าห้องเข้าห้องมานี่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 ห้องนั้นเลยห้องนั้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
เสียงหมา เสียง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใครอยู่หน้าบ้านอ่ะ
มันก็พูดเจเข้าห้องนี้เข้าห้องครัวเจเข้าตาม
ลงมาแล้ว
เจ๊เจ๊
มาตามมาเร็ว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 
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ทุกคนสู้
เข้าห้องเข้าห้อง
แล้วไงต่อจุ๊บแจง
เข้าห้องตามมาตามมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเดินลงมาจากบันได
ตามมาตามมาเจ
มันไปหน้าบ้าน
เข้ามาแล้วจุ๊บแจง
เฮ้ยมันเดินขึ้นบันไดชั้นสอง ตอนนี้มันเดินขึ้นบันไดชั้น
ดูกล้องดูกล้อง
เงียบเจปิดไฟฉายเงียบเงียบ
สองครับ โอ้โห
อยู่เฉยๆแล้ว
โอ้โห
โอปอวิ่งหนีออกนอกบ้านไปแล้ว
โอ้โห คือลุงแกแบบ
<chuckles>
ลุงแกทั้งตัวโดนฟันน่ะ
เราเสียโอปอไปแล้ว
ตอนนี้มันอยู่ที่ห้องเด็ก
ยัง ยัง หนูอยู่
โอ้ย
<laughs>
น่ากลัวมาก ข้างล่างเป็นไงบ้างปลอดภัยไหม
เฮ้ยแต่ผมถ่ายรูปมันไปแล้วอะแล้วไงต่อ
ไม่ ได้ตังค์ถ้าถ่ายรูปติดได้ตังค์
มันเดินลงไปแล้วนะเดินลงไปแล้วนะพี่คิดว่าน่าจะไปห้องครัวนะ
อ๋อได้ตังค์
โอ้โฮเติมเต็มเลยอะ
เฮ้ยห้องครัวเหรอเฮ้ย
อ๋อไม่ไม่ไม่ ตอนนี้มันเดินวนอยู่ที่ ห้องเอ่อตรงบันได มันไม่มา มันไม่มา หาหลักฐานต่อเลยครับ
โอ้โห
ไม่ได้ครับมันกระพริบอยู่ครับ
โอเคมา มันกระพริบพึบพับพึบพับเลยครับตอนนี้เอ้ยหายละ
ปะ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 เข้าห้องนั้นเลยเดี๋ยวเข้าห้องนั้นเลย
พี่ มันไปแล้วพี่
หุยทุกครั้งที่เรียกมันคือมันปรากฏตัวจริงอะ
ว้าว
ปรากฏตัวตรงนั้นเลยอะที่จอจอเรียกอะ
โอ้โห
จริงเหรอแสดงว่ามันตอบเหรอ
ตรงหน้าประตูเลยอ่ะ ใช่มันอยู่ตรงหน้าประตูเลยผมถ่ายรูปมันได้
ใช่ แบบจะ ๆ เลยอะ โอ้
อู้ดูดูพี่ตายดิ
เจเจเก็บสมุดให้หน่อยเจเก็บสมุดให้หน่อยเห็นสมุดปะ
โอ้โห พี่แป้ง
เจ
เก็บ
สาม
ถ่ายรูปศพพี่ตายหน่อยดิ
เฮ้ย มันเป็นสมุดเว้ย
เฮ้ยเขียนเขียนออกก่อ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 น
เฮ้ย
เขียน
เขียนสมุด
เขียนมัน
ว่าอะไร
เขียนสมุด
เขียน
เขียนสมุดเขียนสมุดออกมาเจตามมา
มันเขียนว่า live or die
เออกูรีไงขอ
โอ้โห live or die กูลีฟไงตอนเนี้ย
ขอขอโอกาสเดินแป๊บขอโอกาสเดินแป๊บบอกมันอย่าเพิ่งมา
เปิดประตูหน่อย เปิดประตูหน่อย ประตูหน่อย
เร็ว ๆ
ประตูหน่อย
หนูรออยู่
โอเค ไปแล้วเด้อสู
สวัสดีเพื่อน ๆ <chuckles>
เอ้าโอปอ
เฮ้ย รอผีด้วย รอผีด้วยผีอยู่ข้างหลัง
แป๊บนึงนะเราเจออะไรบ้างนะตอนนี้เราเรายังตอบไม่ได้พี่เพราะเราเจอแค่
เฮ้ย
freezing temperature ใช่ปะแล้วก็
อ่า
ตอนนี้เจอแค่ ghost writing ผีที่เป็นไปได้มี Demon กับ Yurei ไหนดูดิ Demon กับ Yurei ถ้าเป็น Demon น่ะเราจะขาด Spirit Box แต่ U Yurei เราจะขาดเป็น Ghost Orb
เช็ดแค่
ไปดู Ghost Orb ครับ
อ่ะ ลองดู
ลองดูฮะมันจะมีอะไรไหม
มี Ghost Orb ป่ะ
คุยยังแม่ง อี เอ็ม เอฟ ไม่มา
จริง
หรือเราต้องไปหมุนมุมกล้องวะ
ไม่เห็นนะแหมกับพริบไฟพึบพับ
ใชๆ
อืมต้อ่นรับผีผีบ้านนี้ดุพอยังเจ
ใช้ได้เลย
<chuckles>
อุ้ยอุ้ยมันเปิดไฟ
อุ๊ย อุ๊ย ๆ
อะไรของเขาวะนะ
เราหา Ghost Orb ไม่เจออ่ะ
อันนี้คือมืด
แต่ว่าเมื่อกี้มันเดินไปหลายห้องมากเลยนะ มีห้องเด็กห้องผู้ใหญ่
อ่า
พี่ว่า Spirit Box มันตอบปะ
พี่ว่าต้องลองคุยกับมันอีกครั้งหนึ่ง คุยในห้องที่มันเกิดอะ
ทุกคนพร้อมยัง?
ไม่แน่อาจตอบ
เครื่องอยู่ที่ใครอ่ะอ้าว
เอาเรียบร้อยอยู่กับจุ๊บแจงไงล่ะ
<chuckles>
<laughs> เจเจอยากลองเปล่า
เนี่ยดูรูปมันดิดูรูปมันดิ
ไม่เจถ่ายรูปติดแล้วทิ้งกล้องไปเลยจีเจเอาเอาอันนี้ไปคุยอะ
เฮ้ย
มาดิ
ไปเจ
เดี๋ยวนะไม่ลองเช็คดูก่อนเหรอว่าแต่ละตัวกลัวอะไรบ้าง
Demon กลัวไม้กางเขนปะ
เมื่อกี้ยังไม่เห็นกลัวหนูเลยอะ
Demon ไม่แต่ถ้า Demon น่ะสามารถคุยกับกระดานเวจาได้นะอุยจาเนี่ย
Yurei กลัว smudge stick
แล้วค่า สติจะไม่ลดแต่พี่ลด
อ่า
ลดเหลือสองเลยเมื่อกี้
ปะเดี๋ยวแจงเอา
หมดเลยอะ
smudge stick ไป
อ๋อนี่ไงนี่ไงเอา smudge stick ไปเอา smudge stick ไปเผาถ้าเป็น Yurei อะ
ปะปะปะ
ต้องใช้ไฟแช็ก โอเคพี่ไป
มา
ต้องหาให้เจอให้ได้
ถือไฟแช็กแล้วใช่ป่ะจอจอ
ถือแล้วพี่มันกดจุดไงเอฟปะ
กด F
ใช่ เอฟ เลย
อันนี้มันคือจุดแล้วมันช่วยอะไรอ่ะ
ไล่ผี
มันจะสามารถไล่จุดกำเนิดของผีได้เหมือนผีมันจะเกิดช้าลง
เหมือน เหมือนแบบ
อ๋อ
ปะเข้าครับเข้าพร้อมกันครับ
ธูปอะพี่
เข้ามาแล้วครับผม
จุดเลยนะจุดเลยนะ
จุดเลย
จุดเลยเหรอโอเค
จุดเลยจุดเลย
เฮ้ยลมควัน
ไป
ไปก่อน
ๆ ๆ
เอาละเอาละ
ปลอดภัยแน่นอน
คุยกับมันเลยไหมล่ะ
มาอยู่เป็นเพื่อนพี่หน่อยพี่เหงามากเลยตรงเนี้ย
เนี่ยแหละ
โอ้โหพี่แป้งเป็นไงบ้าง
ห้องนี้นะห้องนี้นะ
ก็หนาวนะแถวเนี้ย
โอ้โห
ไล่ไล่ผีไล่ผีคุยเลยเจคุยเลย
อ่าได้
มุมห้องครับ
อ่า talk to me talk to me show us
พี่ไม้เสียง
give me a sign
ไม่ตอบเลยแฮะ
อยู่ไหน?
where are you
หรือ หรือคุยกับกระดานอีกรอบไหม
โอ้
เฮ้ยอะไร
เสียงเท้าเสียงเท้า
เสียงเท้า
โอ้ยเสียงเท้า
แจงขอออกไปดู Ghost Orb ก่อนได้ปะเมื่อกี้แจงปรับมุมกล้องแล้วว่ะแจงต้องดู Ghost Orb ก่อน
โอเค ไปด้วยดิ
เอาแล้วไปออกไปหมดเลย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วย ไปด้วย <chuckles>
คือพวก คุณไม่คิดจะทำอะไรเลยออกอย่างเดียว
Follow me <laughs>
<chuckles>
แล้วเราไปขึ้นชั้นสองกันเหรอ
ชั้นสองไม่มีมีมันอยู่ชั้นชั้นล่าง
อ๋อถ้าเกิดผีมันอยู่ชั้นล่างเราก็ไม่ต้องขึ้นไอ้ชั้นสองเลยใช่ไหม
ไม่อยู่ช
ใช่
โอเค
มันเป็นวิธีการหาผีที่แบบว่าได้ผลดีที่สุด
โอเคขยับมุมกล้องละ
จริงๆแล้วให้เจไปเดินอยู่ในห้องนั้นก็ได้นะแล้วเราก็ดูกล้องกัน
อ๋อ ได้เดี๋ย
ใช่ หนูก็ว่างั้นแหละ
เอาจริงเหรอ
ไปพี่เจ
มาเจเดี๋ยว
มาดิ
ลุย
พี่ปกป้องเจงพี่เป็นดวงวิญญาณตามติดเป็น
ได้ดิ
จริงเหรอ?
Stand
<chuckles>
พี่คือ Stand
ได้
หัวคารวะ ไป
แล้วผมแล้วผมต้องแบบเดินได้เฉยใช่ไหม
เจไปคุยกับมันด้วยนะ
เดิน เนี่ย
คุย
ดูมันตอบกลับเปล่า
ไปคุยในห้องนั้นน่ะเดี๋ยวพี่ไปยืนเป็นเพื่อนถ้ามันมาเดี๋ยวพี่บอก
คุยด้วยเหรอ
ไม่มี Ghost Orb เลยว่ะ
เออ เฮ้ยเจมันเปิดไฟปะเนี่ย
ไม่ได้เปิดผมไม่ได้กดอะไรเลย
เจต้องปิดไฟไว้นะ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
มาเจพี่ดูต้นทางให้
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย
อะไรอะไร
ได้ยินเสียง
ผู้กล้าหาญของเรา
เสียงอะไรเจ
ถึงเลยพี่
<laughs> ได้ยินเสียงอะไรกึบกับกึบกับอ่ะ
จุ๊บกับด้วยนะ
ไม่หรอกคิดไปเอง
กลับ <chuckles>
ปิดไฟแล้วปิดไฟแล้วไงต่อพี่แป้ง
คุยเลยคุยเลย
คุยคุยว่าไงต้อง
ใช้เครื่องคุยมา
ไอเครื่องคุย
เออบอก talk to us ไป
Talk to us
เฮ้ยมันกระพริบไฟป่ะเมื่อกี้
Talk to us
เฮ้ยสัญญาณสัญญาณเพิ่มป่ะไม่เพิ่มว่ะ
Give me a sign เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยค่อยค่อยค่อยเพิ่มค่อยค่อยเพิ่ม
อุ๊ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย F
หนึ่ง
มันค่อยๆเพิ่มนี่คือหมายความว่าไงอ่ะพี่แป้ง เฮ้ย มันเก็บพี่ไฟแล้ว
สัญญาณมันถี่ขึ้น
คุยเลยคุยเลยคุยเลย
คุยเลยคุยเลยยิ่งถี่ขึ้นเยอะมันยิ่งมีโอกาสตอบ
Give me a sign Talk to us Talk to me
เจมันมาเจ
เจเจออกเจเจ
เจมันมาเจ
ฮะ
เจ
เจหลบ
ฮะ
เข้าห้อง
เจหลบก่อนเจ
ฮะ
ปิดประตูปิดประตู
หลบก่อน
ฮะ
ปิดประตู
ฮะ
ปิดประตูเจปิดประตู
ฮะ
พี่เจ
ฮะ
ตายแล้วเหรอ
เจตายเหรอ
ยังยังยัง
โอ้แล้วเจเจกรีดร้องทำไม
ผมตกใจ
ปิดไฟนะเจปิดไฟเงียบเงียบเงียบ
เจกรีดร้องเหมือนเจจะตายอ่ะ
ปิดแล้วปิดแล้ว
พี่แป้งคุณอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ผมอยู่เงียบๆเลยผมอยู่ในมุมห้อง
พี่ได้ยินเสียงเสียงหัวใจแต่ว่าพี่ยังไม่เห็นมันเข้ามาในห้องนี้นะ
ผมอยู่ในมุมห้องมุมห้องที่เราชอบอยู่กันตอนแรกอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกระพริบไฟกระพริบไฟใหญ่เลยเจ
แล้วไงต่อ
มัน
มารับ
รอรอ
มาแน่
ผมหน่อย
รอรอ
รอก่อนรอก่อน
ส่ง ส่ง
รอรอ
ส่งทีมงานมารับผมหน่อย
ไม่ไม่ไม่ทีมงานก็เข้าไม่ได้ตอนนี้บ้านล็อก
โอ้ชิบหายแล้ว
เวลาผีออกบ้านล็อกครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ดูความปลอดภัยให้พี่อยู่หน้า
จะ
โอ้
ประตูห้อง
ขังเราพี่
โห
เฮ้ยมันมาแล้วเจมันมาแล้ว
เจปิดไฟเจปิดไฟ
เจครับ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
เจครับน้องเจครับมันมันมันมามันมาตรงเจเลยครับมันมาตรงนี้เลยครับเฮ้ยมันหายไปแล้ว
ครับ ครับ ต้องทำยังไงครับ
พี่เจหนีได้เปล่า
เจออกเจออกมาเจออกมา
หายไปแล้วครับน้องเจรีบหนีครับ
สัญญาณตกแล้วเจออกเจออกแล้วเร็วเร็วเร็ว
รีบหนีครับน้องเจ
หนีพี่เจหนีแล้วหนีหนี
ไปแล้วครับไปแล้วครับน้องเจวิ่งครับ
ก่อน ก่อนที่มันจะเจอครับ
โอ้ my gosh ไปแล้วครับ
เร็วน้องน้องเจเร็วครับน้องน้องเจครับ
วิ่งครับ
น้องเจเร็วเร็วครับทีมงานมารับหน้าประตูครับ
แลน แลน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 แล้ว
ทีมงานรออยู่หน้าประตู
ทีมงานอย่าปิดประตูสิทีมงาน ไปครับ โอ้
คือ Ghost Orb อะมันไม่มีว่ะพี่คือพยายามมองหา
มันไม่ตอบ
Ghost Orb แล้วหายังไงก็หาไม่เจอ
คือมันต้องมีทุกตัวเลยป่ะ Ghost Orb อะ
ไม่ทุกตัวถ้าเป็นผีที่มี Ghost Orb มันจะเป็น
ไม่ไม่แล้วแต่ประเภทของผี
Ghost Orb เนี่ยลองดูดิมีใครเห็น Ghost Orb ปะดูอะ
ไม่เห็น
แต่มีอีกห้องนึงที่เนี่ยมุมห้องอะ
แต่ว่าพี่ว่า ไอตัวที่คุยกับวีจาไม่ใช่แน่ๆเพราะคุยแล้วมันลดมาก
อ่า
อืม
อืม
พี่ว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นยูเรสูงมากก็คือ
ยูเรนนี่คือมี Ghost Orb เหรอ
พี่คิดว่าน่าจะเป็นยูเรเราอ่ะไม่เจอ ghost orb หรอกแต่ว่าเราสามารถยืนยันได้ไหมล่ะว่าเราคุยกับวีจาแล้วค่าสติมันลด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไร
ฮะ
เมื่อกี้สมุดมันกระโดดเห็นปะ
หนูไม่เห็นพี่
ไม่เห็น
ไม่เห็น
สมุดมันลอยเมื่อกี้แล้วมันก็กระโดดอะ
ไม่เห็นไม่เห็น
จริงป่ะ
จริงจริงไม่ได้โกหกบอกแล้วผีโหดรอบเนี้ย
หนูเชื่อ
เชื่อเชื่อ
มีคนบอกว่ามี Ghost Orb ครับเมื่อกี้ติดหน้ากล้องเลยฮะ
จริงเหรอมันเราไม่เห็นนะต้องดูสักพักก่อน
โนครับไม่เห็นครับผม
ไหนลองกลับไปกล้องสี่แป๊บมีไหม
ไม่เห็นนะเดี๋ยวต้องรอไปสักพักหนึ่ง
อืมไม่มี
รอสักห้าชั่วโมงอ่ะพี่ว่าน่าจะได้อยู่
โอปอลองเข้าไปดิลองเข้าไปล่อน
ได้พี่
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
โอปอยา
ลอกลอกลอก ลอก <laughs>
ส่งผู้กล้าเข้าไปแก
ไหนลองดูชัดๆดีแป๊บนึงขอดูชัดๆก่อนห้องเนี้ยไม่มีนะ
ตอนนี้ quest เสร็จหมดแล้วเหลือแค่อันเดียว
โอ้ไฟกระพริบรัวๆเลยครับเอาไงดีวะคืออันสุดท้ายต้องเดาแล้วแหละเพราะว่าเข้าไปตายแน่
Discover what type
ตาย
ใช่
ยาหมด
แน่
เมื่อกี้มันมันไล่หาเจแล้ว
แล้วด้วยครับ ตายแน่
ใช่เหรอ
เออ
ผมไปเรียกมันไว้ไง
พี่ถ่ายไว้ เดี๋ยวพี่เอาไฟล์ให้
<laughs>
Demon กับ Yurei ถ้า Yurei จะต้องเป็น Ghost Orb แต่ถ้าเป็น Demon จะ
เฮ้ย
อุ้ย
ต้องเป็น
เฮ้ย ทำไมกล้องมันล้มอ่ะ
ตกพี่
กล้องล้ม
เฮ้ย
เฮ้ยต้องล้มเฉย
อุ้ย
โคตรหลอน
เฮ้ย มันปัดกล้องล้ม
ใช่เมื่อกี้แบบกลิ้งเลยอ่ะหมุนเลยอ่ะ
เออ
โดน โดน
แต่เมื่อกี้เห็นมือเห็นเป็นมือปะมือ
พี่ไปไปเถอะ
มือพี่แป้งปะเมื่อกี้
ไม่ พี่ไม่ได้ทำพี่ยังอยู่ในรถอยู่เลยเนี่ย
อ้าวพี่แป้งทำไมเป็นคนเนี้ย
เอาไง
เอาไงดีวะ
คุณจะเข้าไปอีกรอบเหรอ
คือถ้าเป็นถ้าเป็น Demon อ่ะจะเป็น Spirit Box แต่ถ้าเป็น Yurei จะเป็น Ghost Orb ตอบ Yurei ไหม
ไป
คุณเราหา Ghost Orb ไม่เจอแต่ Spirit Box มันไม่ตอบเลยปะ
ใช่ไม่ตอบ
คือมันกระพริบวะเมื่อกี้
มันกระพริบแต่ถ้ามันไม่ใช่คำพูดอะคือมันไม่ตอบนะ
หรอลองตอบ Yurei กันไหมแล้วแจนลองตอบ Demon ดูเพราะว่ายังไงเราก็ได้ตังค์
โอเค
จะมีทั้งคนได้ตังค์แล้วก็ทั้งคนเสียตังค์เอ้ยคนได้ตังค์เยอะกับคนได้ตังค์น้อย
อ่าอันแรก
อ่าอ่าไปไป
อัน ไอไออันแรกนี่เลือกอะไรอ่ะ
Freezing temperature อากาศเย็น
Facing โอเค
แต่ภาพเจถ่ายมาคือชัดเจน
คนที่สอง
แล้วก็ Spirit Box เหรอ
แล้วก็ Ghost Writing
แล้วก็ Ghost Writing แล้วก็ Ghost Orb
เออกดตอบ Ghost Orb ไปแต่แจงตอบ Spirit Box คนเดียวเพราะว่าแจงเงินเยอะแล้ว
Ghost Writing โอเค
แล้วก็ Spirit Box
แล้วก็ Yurei ใช่ไหม ตอบ Yurei
อ่า Yurei Yurei แจงจะตอบ Demon คนเดียวนะ
โอเค
ไปพี่
จัดปะ
ไปคะยังไงเราก็ได้ตังค์บาทุกคนกลับบ้านลาก่อนพี่แป้งบ๊ายบา
กลับบ้านนอน
Let's go
ย
แล้วผมจะคิดถึงพี่แป้งนะครับ
ใช
ลา
ไม่ต้องคิดถึง
่
ก่อน
เราพี่อยู่ในในรถกับเจนี่แหละ พี่จะตาม
เอ๊ะเรา
เอ้ย
หลอกหลอนเจ
ทำหมดเลย
เอ้ย
เฮ้ยแจงชนะ
เอ้า
เอ้า
เจตอบถูกเฉยเลย
เอาเหรอผมได้ร้อยห้าสิบ
อย่างเยอะอ่ะร้อยห้าสิบ
แจนได้ ร้อยร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบ
พี่ได้ยี่สิบห้าบาท
โอ้ สุดยอด
คำตอบก็คือ Demon นะคะ
สาแป้
คือเราอะ
Demon
มองไม่เห็น Ghost Orb เว้ย เพราะว่ามันอาจจะแบบว่าอยู่ คือมุมมันหายากมากๆอะแต่มันอยู่ห้องนั้นแหละ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คำตอบนะคะ
อ่า โอเค
เย
ใช่
้
เฮ้ยเวลขึ้นเลย เวลสองแล้ว
โห เจต้องเล่นประมาณแบบหลายวันหน่อยอะกว่าจะสี่สิบเท่ารูปแจงอะ
โอ้โหอันนั้นก็เซียนเกิน